ครับเพื่อนๆราดน้ำหมัก กากน้ำตาล หัวยีสต์ ราดใส่เปลือกมัน ที่เราหมัก หมักไว้ให้วัวดู ดำปีเลยกากน้ำตาล ความหวานล้วนๆ ถ้าเป็นคนเนี่ยเบาหวานแล้ว นี่เป็นวัว เพิ่มความหวาน โปรตีน กระสอบละสองแกลลอนสองตัก ก็เหลือเฟือนะครับ ถ้าถุงไม่รั่วก็ไม่มีไหลทิ้ง ไม่มีสูญเปล่า นอกจากอย่าให้ถุงรั่วแค่นั้น นะครับกระป๋องละสองถุงละสองกระป๋อง เน้นๆไปเลยเต็ม เลี้ยงเขาแล้วก็ดูแลเขารักษาเขาเนาะบำรุงเขา ต่อไปเดี๋ยวเขาก็จะเลี้ยงเราเอง หมักวันเดียวคืนเดียวก็กินได้แล้วครับ เหลืองสวยงามหอม ราดจนหมดนี่แหละครับ ร้อยกว่ากระสอบ ร้อยเกือบร้อยห้าสิบถุง รอบนี้ ได้เยอะอยู่กินจนลืมอ่ะ น่าจะปีใหม่แล้วมั้ง กินจนเกือบถึงปีใหม่อ่ะรอบนี้ จนวัวออกขายพอดีเลย ครับฝั่งนู้นยังไม่ได้หมัก ฝั่งนี้ยังไม่ได้หมัก แล้วก็ผู้ช่วยเขามัดปากถุง ใช้ยางยืดมัดนะครับ ทางนู้น ทางนู้นเรียบร้อย ย้ายขนย้ายไปให้ฝั่งนู้นวาง ฝั่งนู้นหมักเรียบร้อยย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น ครับแค่นี้แหละครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุน อย่างเป็นทางการด้วยครับ